สวัสดีแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 ครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็จะมีการถ่ายทอดสดทางททบ 5 ในเวลา 18นาฬิกา10 นาทีครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนมวยสำหรับใครที่เป็นสายลุ้นสายเชียร์หาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนนะครับมวยพักยก 118 นะครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติ เรทราคาส่งตรงจากสนามเรทราคาเดียวกันกับเวทีมาให้แฟนบอลมวยนะครับได้ลุ้นได้เล่นได้เชียร์ได้ออกตัวบังทุนกันครบจบในที่เดียวบริการดีมาตรฐานมั่นคงต้องมวยพักยก 118 สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก 118 แอดไลน์ไปที่ @pk118 นะครับ @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยครับคู่แรกครับไปดูครับปาทูทองสิทธิพนันเชิงเจอกับร็อกกี้วอวันทวีในพิกัด 127 ปอนด์ปาทูทองสิทธิพนันเชิงนะครับมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม 19 ปี 169 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสิทธิพนันเชิง ประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับวงนอกมีเตะมีต่อยหนักแรง วงในปล้ำตีแข็งแกร่งมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดครับแพ้น็อกยก2จิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตที่ตะวันนาบางกะปิ 9 ธันวาคม 2566 ต่อยไป 128 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก2ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วที่ราชดำเนิน 15 ตุลาคม 2566 ต่อยไว้ 138 ปอนด์นะครับต่อยน้ำหนักปล่อยน้ำหนักต่อย ส่วนคู่ชกล็อกกี้วอวันทวีมวยจากชัยภูมิซ้อมวอวันทวี 17 ปี 164 เซนติเมตรนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนะครับหลากอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีเตะหนักต่อยแรงฟันศอกคม วงในปล้ำตีแข็งแกร่งนะครับล่าสุดชนะน็อกยก2ลุงฤทธิ์สอสมานกาเมนที่ราชดำเนิน 19 พฤศจิกายน 66 125 ปอนด์ชนะคะแนนเพชรพายุทอตอกุดน้ำใสที่ราชดำเนิน 8 ตุลาคม 2566 ต่อยไป 126 ปอนด์คู่นี้ครับทัศนมุมมองผมชอบไปที่ล็อกกี้วอวันทวีนะครับอาวุธหนักแรงหลักเหลี่ยมฝีมือดี ประกอบกับคู่ชกนะครับเป็นมวยที่โดนอาวุธหนักโดนของหนักของแรงไม่ค่อยได้นะครับร่วงหลับเป็นประจำล็อกกี้วอวันทวีจะชนะปะทูทองสิทธิพนันเชิงครับคู่แรก ต่อกันที่คู่ที่ 2พรนำโชคสอภูมิพัฒน์เจอกันกับเด่นณรงค์สอเจริญเดชมวยไทยพิกัด 122 ปอนด์พรนำโชคมวยจากอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ 19 ปี 170 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสอภูมิพัฒน์เป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะต่อยนำทาง วงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นฟันศอกคม สู้ดีมีขึ้นตลอดนะครับหมัดหนักศอกคม ฟอร์มหลังแพ้คะแนนดำเดือดตีเจริญเมืองที่ราชดำเนินครับ 24 ธันวาคม 2566 ต่อยไป 120 ปอนด์ชนะน็อกยก 3 ชนะศึกรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วที่ราชดำเนินครับ 1 ตุลาคม 2566 ต่อยไป 122 ปอนด์ส่วนคู่ชกเด่นณรงค์สอเรือนเดชมวยไทยมวยจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง 17 ปี 168 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยศิลลมหนาวนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกหลักเหลี่ยมเชิงมวยคิวสมองมวยดีสาดแข้งต่อยหมัดแม่นคมวงในขวางแทงเจ็บหลักเหลี่ยมดีมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดสะดุดแพ้ให้กับพรพิทักษ์นครสมิธแท็กเตอร์ที่ตะวันนาบางกะปิ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อยไป120 ปอนด์ ก่อนนั้นก็ชนะน็อกยก 4 เพชรพิชิตชัย นายกเอท่าสลา2ครั้งซ้อนที่ตะวันนาบางกะปิครับ คู่นี้กระดูกประสบการณ์อยู่ที่พรนำโชคนะครับในเหนียวแน่นได้เปรียบเวท ส่วนทางด้านเด่นณรงค์สอเจริญเดชมวยไทยหลักเหลี่ยมฝีมือ IQ สมองมวยดีกว่า แต่ว่ากระดูกประสบการณ์เป็นรอง มุมมองผมครับชอบที่ณเด่นณรงค์สอเจริญเดชมวยไทยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่ามาตรฐานการยืนระยะดีกว่าจะชนะพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับ ต่อที่คู่ที่ 3 แหลมสิงห์สอเดชพันธ์เจอกันกับศิลาเพชร POK PVC ในพิกัด 126 ปอนด์แหลมสิงห์สอเดชพันธ์มวยจากอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมค่ายมวยสอเดชพันธ์อายุ 29 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าอาชีพบูดุดันเปิดเกมเดินเตะต่อยแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นฟันศอกสวนแรงขยันออกอาวุธปอดใหญ่ไปแรงเก๋าเกม มีหมัดมีศอกเสริมส่วนทางด้านฟอร์มหลังนะครับ2ไฟหลังถือว่ามาดีทีเดียวชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มในศึกวันลุมพินี 2 กุมภาพันธ์ 2567 128 ปอนด์ชนะนกยก 3คทาเพชรสิงห์มาวินที่ตะวันนาบางกะปิ 16 ธันวาคม 2566 126 ปอนด์ส่วนคู่ชก ศิลาเพชร POK PVC หรือว่าศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วมวยจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อายุ 18 ปีสูง 169 เซนติเมตรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วเป็นมวยซ้ายฝีมือดีอาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงใน กดแขนไล่แขนดันแทงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดชนะน็อกยก 2 อินทรีขาวเจพาวเวอร์รูปเชียงใหม่ที่ตะวันนาบางกะปิ 20 มกราคม 2566 ต่อยไป126 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก 2 ชาลีสิงห์มาวินที่ ศึกวันลุมพินีครับ 15 ธันวาคม 2566 ต่อยไว้ 126 ปอนด์คู่นี้ครับ กระดูกประสบการณ์อยู่ที่แหลมสิงห์สดหนุ่มอยู่ที่ศิลาเพชร มุมมองผมชอบที่แหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าอาวุธไม่เป็นรองจะชนะศิลาเพชร POK PVC ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เจอกันกับทางด้านของพศักดิ์วอมทวีพิกัด 127 ปอนด์ เจ้าดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มวยจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี 27 ปี 171 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยเข่าแต่อาวุธมีทุกลูกเดินได้ถอยเป็นนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีเหนียวขวางหน้าดีฟันศอกอันตรายเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดชนะคะแนนพรเสน่ห์โสพิพัฒน์ที่ช่องเจ็ดสี 4 กุมภาพันธ์ 2567 127 ปอนด์เพชรนกยก 2 เพชรมรกตสินนายกทวีปตะพงที่ช่องเจ็ดสี 26 พฤศจิกายน 2566 127 ปอนด์ ส่วนพันศักดิ์วรทวีมวยจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ 23 ปี 167 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยววันทวีจังหวัดชัยภูมิเก๋าเกมกระดูกดีถนัดขวาประเภทฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยรุนแรงวงใน ล็อกลัดเด้งตีดี มีหมัดมีศอกเสริมนะครับ กระดูกประสบการณ์พอสมควร ล่าสุดชนะน็อกยก 4 สิงห์สยามพีบุญหลายที่ราชดำเนิน 28 มกราคม 2567 126 ปอนด์ก่อนนั้นแพ้คะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนที่ราชดำเนิน 28 ธันวาคม 2566 132 ปอนด์คู่นี้ครับทัศนมุมมองผมชอบที่ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ รูปร่างดีกว่า เก๋าเกมกว่า อาวุธครบเครื่องมีทุกลูกจะชนะพันศักดิ์วอวันทวี ส่วน 2 ตัวชอบประจำสัปดาห์นี้ให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์นะครับ ชอบตามไม่ชอบสวน ตัวแรกให้ไปที่ล็อกกี้วอวันทวีนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้คู่ชกโดนหนักรุนแรงไม่ค่อยได้ ตัวที่ 2 ชอบที่ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับมีทั้งนอกมีทั้งในมาตรฐานการยืนระยะดีกว่าจะชนะพันศักดิ์วอวันทวี ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ